ใครหน้าอกใหญ่กว่ากัน
เออ
ใครรอบอกใหญ่กว่ากัน
ใช้คำว่ารอบอก
โอ้ไปเรื่อยแล้ว
ผมไม่ได้ตีความคนเดียวเขากรี๊ดกันทั้งหอเลยค่ะ
เขาอยากถอดเสื้อเหรอ
ฮะ
อยากถอดเสื้อได้ดิไม่ติดอยู่แล้ว
เอาก็ได้เอา โชว์กล้ามแล้วเลย อ่า
อ่ะวัดเลยวัดเลยวัดเลย แจมจำของฟิล์มได้นะเท่าไหร่อ่ะ
จำได้จำได้ครับ
จำได้นะ
ถูกปะวะถูกแล้ว
อุ้ย
เราได้คำตอบแล้ว
นิ้วใช่ไหมนิ้ว
นิ้วครับเป็นนิ้วครับ
นิ้วครับเป็นนิ้ว
โอเค
เฮ้ย
ฟังนะคุณพี่ตอนแรกบอกเป็นจีนค่ะฟังไทยไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ไม่เป็นจีนฟังไทยไม่ได้พูดไทยไม่ได้เลย
พี่ฟิล์มถอดเสื้อเหมือนกันนะ พี่ถอดเสื้อ
พูดซัดเลยอ่ะ
โอ้ เอามีสักหน่อยไหม
เนาะ
ต้องไหมหรือ
เอาสักนิดนึง
พอดีวันนี้แต่งตัวเรียบร้อย
ใช่ เฉลยหน่อยแจมเมื่อกี้คุณวัดรอบอกของฟิล์มเท่าไหร่ครับ
รอบอกของพี่ฟิล์ม38ครับ
38 นิ้ว
โกงอะนะ
38 นิ้ว
เขาบอกไม่เชื่อเขาบอกว่าพูดคุณฟังไทยไม่ได้
ฟังไทยไม่ได้ไม่เชื่อ
แต่ไม่เชื่อ
งงแล้ว
38 38นะ
38
ฟิล์ม
พี่ฟิล์ม
แจม เท่าไหร่
เท่าไหร่ดีฮะ How much?
ใครนะฮะที่ทายจีทายแจม ใครที่ทายแจมฮะสีแดง
สีแดงนะสีแดงนะ
มาลุ้นนะฮะ
ใครเอางี้ดีกว่าใครทายแจมยกสีแดงขึ้น
สีแดงขึ้นมาชัดๆเลย
ห้ามโกงนะใครทายแจมยกสีแดงขึ้นมานะ
สีแดงขึ้นมาชัดๆเลย โอเค
โอเค และอย่าโกงนะดูอยู่นะสีแดงยกขึ้นมาสีแดงยกขึ้นมาเลือกเนี่ยมีคนไม่เลือกไม่ยกด้วยนะเห็นนะ
โอ้
โอเค
เห็นนะ
โหดจังวะ
เอาเลยและ
หน้าอกของแจมรอบอกของแจมคือ36ครับสีแดง
สองมือเลยสองมือประสานไปเลย
เท่ากันว่ะ
เดี๋ยวนะมือคุณสองคนเหมือนคนคนเดียวกันเลยว่ะ
เท่ากัน
ไหน
เท่ากัน
ไหนลองแบบประสานมันอย่างนี้ดิ บ้าจริงอ่ะ
มันเท่ากัน
เฮ้ย
เท่ากัน
เนี่ย มันเท่ากันเลยพี่
เท่ากันเฮ้ย
เฮ้ย
เท่ากันปะ
ฟิล์มใหญ่กว่านิดนึงนะเนี่ย
จริงเหรอ
ฟิล์ม
ดูไงวะ
ไม่คุณทำตรงนี้ทำอย่างนี้เนี่ยคุณเห็นป่าวว่าฟิล์มเลยมาทุกคนเห็นเหมือนผมว่าฟิล์มมือใหญ่กว่านิดนึง
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ย
เราวัดกันที่อะไรฝ่ามือกับ
เฮ้ยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
ฝ่ามือฝ่ามือ
อ๋อ
พี่ฟิล์มใหญ่กว่าใช่ไหม
พี่ฟิล์มใหญ่กว่าอ้าว
ไม่เห็นน่ะเท่าไหร่อ่ะใช่หรือเปล่าอีก
อ่ะ
เอาเป็นรูปธรรมให้คนเห็นไปเลยว่าเนี่ยจากสัญญาประมาณนี้ ทางนู้น
อ๋อ นี่ไง
ยังไง มันต้องใกล้ๆกันนิดนึงนี่
ไหน
ไม่ใช่
ไหนไหน
สอนหลังก็ได้ แล้วจะรู้ไหมล่ะพ่อ
อย่าทำเลย
ไม่อยากรู้จริงๆอ่ะเดี๋ยวจะวัดให้อ่ะทุกคนช่วยกันดูนะทุกคนช่วยกันดู
อ่ะ
เออนี่ไม่เคยนี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
อะไร
วัดแล้วยาวกว่า
คุณคนดูเขายังไม่ทันอะไรเลย
เอาเหรอ
อีกที
เอาสรุปเราเล่นเกมป่ะ
คนดู อ่ะคนดูยกกล้องขึ้นมายกกล้องขึ้นมา ไหนอ่ะดีๆดิ โอ้ย
มันมีอีกวิธีหนึ่ง
หรือว่า
เออว่ะอุ้ยเรา ฉลาด
เออ
เฮ้ยพี่ว่าอย่างนี้ไม่ได้หันหน้าเข้าหากันไหม
ทำไงนะ
หันหน้าดีกว่าเพราะว่า ไม่ยังไม่ทันเห็นเลยโอ้โห
ตาม อยู่คำถามนี้นานแล้ว
ไม่มันยังไม่เห็นจริงๆอ่ะ
อ่ะ
ทุกคน1 2 3ฟิล์มดีๆเฮ้ย
มันเหมือนเท่ากันเลย
ฟิล์มยาวกว่านิดนึงนะ
เอาเหรออีกแล้วเหรอ
อะไรนะ
ฮะ พี่ฟิล์มอ่ะ
หรือว่ามันติดสูตรวะถอดสูตรไหมวะ หยอกหยอก
เราไปโชว์เถอะแล้วทิ้งกล้องไว้เถอะ
ก็คือว่าเมื่อกี้นะสรุปว่าฟิล์มยาวกว่าครับผม
เราผ่านตรงนี้แล้ว <laughs> กี่ข้อ
ใครเลือก